ทุกคน ยายทิพย์พามาจอบปลานะคะ โอ้ย ปลาจ้า ปลาลูกคอกนะคะทุกคน เห็นไหมคะนู่น ปลาลูกคอกก็คือปลาช่อนจ้ะ ปลาช่อนที่เขาเป็นลูกตัวเล็กๆ เขาจะเรียกว่าปลาลูกคอกนะคะ ภาษาอีสานเขาก็จะเรียกว่าปลาลูกคอก ภาษาไทยก็เรียกปลาลูกคอกคือกัน กำลังตัวโตจ้ะทุกคนดูสิ ปลาลูกคอกจ้า โอ้ย เอาแหมาหว่านเอาแน่ เอาหวิงมาตักเอาไปหมกนะจ้า ปลาลูกคอกเนี่ย ตัวกำลังโตจ้า ถ้าตัวกำลังโตแล้วจะไม่เป็นสีแดงนะคะ ยายทิพย์เข้าไปใกล้ไม่ได้ค่ะ ยายทิพย์กลัวเขาหนี ยายทิพย์อยากถ่ายให้พี่น้องดูนะคะ ปลาลูกคอกก็คือลูกของปลาช่อนที่อยู่ในน้ำค่ะทุกคน บางคนเขาก็กินรับประทานนะคะ ยายทิพย์ตามถ่ายให้ทุกคนดูจ้ะ เขาผุดผุดดำว่าย ผุดผุดดำว่ายจ้ะทุกคน มีแม่เขาคอยระวังอยู่ใกล้ๆนะคะ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ปลาลูกคอกก็ได้ พุ้นจ้ะ บุ้มบ้ามบุ้มบ้าม ปลาลูกคอกใหญ่จ้า โอ้ย เห็นแม่เขาอยู่ ยายทิพย์ถ่ายบ่ทันเด้อพี่น้อง แม่เขาตัวบักใหญ่ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขึ้นให้ดูอยู่นั่นเลยจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้อง